จะทำอย่างเร่งด่วน สาม เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการจัดการกับปัญหาภัยพิบัติของประเทศไทย พรรคไทยก้าวใหม่จะผลักดัน ให้ในรัฐธรรมนูญในหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ มีหน้าที่ที่รัฐต้องดูแลเรื่องภัยพิบัติ ซึ่งปัจจุบันไม่มีครับ ซึ่งถ้าเกิดหน้าที่ของรัฐในการจัดการภัยพิบัติแล้ว ประชาชนจะได้รับสิทธิ์อย่างเป็นธรรม นั่นหมายความว่ารัฐจะไม่สามารถที่จะอ้างนู่นอ้างนี่ อ้างฝนร้อยปี โดยที่ไม่รับผิดชอบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และจะผลักดันให้เกิดระบบการเตือนภัย ในเรื่องของภัยพิบัติให้ทันท่วงที พี่น้องประชาชนจะไม่ได้สูญเสียและทรัพย์สิน และเรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ พรรคไทยก้าวใหม่จะผลักดันการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนครับ โดยเฉพาะในลาบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา จะผลักดันให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานป้องกันน้ำทะเลหนุน ไม่ให้กรุงเทพจมทะเล ไม่ให้คนอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี นะครับ ต้องจมน้ำเหมือนทุกปีทุกปี ข้อที่สองครับ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในรองประธานกรรมาธิการ พรบ บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด จะผลักดันให้กฎหมายอากาศสะอาด ออกสู่การบังคับใช้ให้เร็วที่สุด และ สาม จะจัดการกับโรงงานอุตสาหกรรม ที่เป็นโรงงานทุนเทา โรงงานที่ไม่รับผิดชอบ ที่ปล่อยสารพิษ ฆ่าลูกหลานคนไทยทั่วประเทศ จะจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ สาม เรื่องนี้พรรคไทยก้าวใหม่จะทำทันที นอกเหนือจากนโยบายสิ่งแวดล้อมพื้นที่สีเขียวนะครับ ในเมืองนะครับ ลดปัญหาการทำลายป่านะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับ ให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงพื้นที่สันทนาการมากยิ่งขึ้น และให้ความรู้เรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่เด็กๆตั้งแต่อนุบาล นี่ก็เป็นนโยบายที่พรรคไทยก้าวใหม่มีอยู่แล้วด้วยครับ